คำเตือน รายการต่อไปนี้ไม่เหมาะกับเด็กน้อยที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป เด็กน้อยอย่าหาเฮ็ดหาทำเด้อขันสู้ทำกูสิไปซ้อแม่สูเด้
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก๋ไก๋ไซร์โค้งอีกเช่นเคยเด้อ มื่อนี้ก็บ่มีอย่างหลายครับบุกสาวถ้ำอีกเช่นเคยครับผม บ่ต้องบ่หลายลุยกันเลยกับสาวถ้ำครับผม เราจะ bet วันนี้อยู่ที่ เท่าไหร่ bet หนึ่งร้อยนะ bet หนึ่งร้อยนะครับผมมาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้บ่ต้องวอหลายลุยเลยครับผม bet หนึ่งร้อยกับสาวถ้ำนะจ๊ะ สาวถ้ำนะครับมาเยี่ยมมาเยือนกันกับช่องเก๋ไก๋ไซโครงสล็อต PG นะครับผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ มันมวนกันครับผมเมื่อนี้กับช่องเก๋ไก๋ไซโค้งเด้อ ห่วยคือเม็ดเนี่ยกดหลายรอบเลยเออมาหน่อยมาหน่อยสิ มาหน่อยสิมาหน่อยสิสาวถ้ำจ๋า อีกครับเข้าไปเลยสาวถ้ำครับผมสาวถ้ำนะครับกับสล็อต PG สล็อตแตกง่ายอยู่กับเกมสาวถ้ำ เมื่อวานนี่ครูน้องทำน้องทำแจกเมื่อนี้เบิ้งน้องทำตีย่านบ่ ไปเลยครับผม ตาบอดดูฟรีตาดียี่สิบบาทครับคอนเซ็ปต์ของช่องของเราครับดูเพื่อความสนุกสนานนะครับ เด็กน้อยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ต่อเลยครับผมไหลๆรัวๆไปก่อนได้น้อยเอาทีละนิดทีละหน่อยไปครับนี่ทีละนิดทีละหน่อยกับสาวทำนะครับผม การันตีครับผมตอนนี้คูณหาแล้วเด้อ เบิ้งมาทีละโอ้ยคูณหนึ่งแล้วมาที่นี่ อะไรครับผมอ้าวต่อเลยครับผม กับค่ำคืนวันที่ฝนตกนะจ๊ะอ้าวต่อไปเลยครับผม กับเกมสาวทำครับมวลๆสนุกสนานกันครับผม มีจัดแต่สู มันก็สิให้มันแตกเสมอมันก็สิว่าแจกเงินเฮาติเนาะเอาไปเรื่อยๆครับผมมันมวลสนุกสนานกันไป กับสาวถ้ำครับผมกับสาวถ้ำกับสาวถ้ำเช่นเคยสาวถ้ำสาวถ้ำ ปกติเราบ่ค่อยผิดหวังในน้องทำนี่ก็ได้ อ่าคูณหนึ่งดู อูย่านะครับอูย่า รุ่น scatter ครับผมชั่วโมงหนึ่ง โอ้ยยี่สิบบาท โอ้บ่ได้ซ้ำเว้ย มันมวนกันครับผม กับเกมสาวถ้ำกับช่องเก๋ไก๋ไซร์โค้งนะครับ กดแชร์กดไลค์กดเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับผมสร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห่วยคือเมียแถมมือนี่ไผสิเบิ้งเว้ยเล่นบ่ได้ไหม เอาไปเบิ้งช่องอื่นเถอะช่องอื่นเขาเล่นได้ไหม ช่องเราเล่นเน้นเสียแล้วเนี่ยเน้นเสีย ช่องเน้นเสีย โอ้ไม่มาเลยน้องถ้ำเลย ต่อเลยครับผมเก๋ไก๋ไซโครงนะครับผมมวนกันครับผม มาเหรียญมาสามนาทีเนี่ยเสียยับ โอ้ยบ่มา ต่อเลยครับผม เออมาหลายๆนะแม่ คือมาแบบมิดๆจังไหนมีกำลังใจเลยคนเล่นกระแจกดูๆสักตัว เอออีกมาอีกคูณไปโอ้ยบ่มาครับได้ ต้นทุนกลับขึ้นมา เออคูณไปอีกสิมีไหมหูยา scatter มามาสิลูกมาสิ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 มาอีกสองตัวสองตัว หยุดหยุดเดี๋ยวนี้โอ้ยได้ดุนบ่เนาะสาวทำ บิ๊กโอ้ย บ่ได้ซ้ำครับผมต่อเลย เอกไหลสายโค้งนะครับผมสร้างมาเพื่อความบันเทิงเอา เออ scatter ดูมาดู มาอีกยาวๆยาวๆลูกยาวๆน้องทำเป็นคนใจดีขึ้นยังไงแจกง่ายดูแจกง่ายดูอืมมามาเลย หูย่าใช่ไหมหูย่าใช่ไหมมาอีกเออ น้องทำน้องทำอืม เออได้หน่อยหนึงกับว่าว่าดอกก็แต่ให้ว่าแต่ใหญ่เสียหลายไหม โอ้ หูย่าอย่างนี้หน่อยลูกตรงนี้แตกโหดให้พี่หน่อยแตกโหดให้ยับลูกเอาให้ยับ เอาให้ยับเลยเอาให้ยับคูณสี่เข้าไปคูณสี่เข้าไปคูณสี่เข้าไปครับกับสาวถ้ำครับคูณห้าไปแล้วมาอีก โอเคโอเคคูณห้าโอเค เอาจะได้ต้นทุนกลับคืนไหมครับผมกับซองเก๋ไก๋ไส้โค้งครับผม การันตีการแตกนะกับสาวถ้ำนะอยู่ที่มือผมเด้เพราะมันเปลี่ยนย้ำได้ได้ย้ำนั่นเด้ สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับย้ำไปหลายครั้งด้วย มวนๆกันครับเก๋ไก๋ไซโครงนะครับผม เออมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอย่าเงียบอย่าเงียบปล่อยอย่าเงียบปล่อยเดี๋ยวพี่คอยนาน เออพูดไปมาอีกเขียวๆหน่อยโอ้ยประมาณสอง อยู่กับช่องของเรานะครับเก๋ไก๋ไซโค้งนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดเข้ามาเบิ่งหลายๆนะครับผม เข้ามาให้ก็ได้คันบ่ชื่นชมก็ให้กันเลยแต่ว่าเข้ามาเบิ่งให้ก็พอ มวนๆกันครับผมสนุกสนานครับมา scatter มาไหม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 ไม่มาอีกเช่นเคยนะครับผม ปึ้งนี่แหละมาอีกลูกมาอีกคูณสองแล้วโอ้ยผมมาเลยได้ยี่สิบบาท เออมวนๆกันครับผมสนุกสนานไป ดูเพื่อความบันเทิงเด้อ ตาบอดดูฟรีตาดีก็ยี่สิบบาทอีกเช่นเคยครับผมกับ เค้กเคิร์นอย่างวะคอนเซ็ปต์ช่องครับผมตาบอดดูฟรีตาดียี่สิบบาท ว้ายมันเสียเรื่องมาแมนได้เด้อแตกเปิ้งเปิ้งนี่ เอาให้ย่อยยับไปเลย ให้เจ้ามือย่อยยับนะไม่ใช่เราเล่นเราเสียหมด นี่สู่เพิ่นได้บ่ ไหนสู่ได้อยู่หรอกเอ้ามันต้องมีดวงสักมือนึงแล้วเว้ย กับช่องเก๋ไก๋ไซโค้งนะครับผมกับสล็อต พี จี เป็นยังไงล่ะเป็นจังไหนล่ะ คูณสองเข้าไปเนี่ย มาหกสิบบาทเนี่ยก็ยับกันเนาะ หูยามีหูยาเหรอ โอ้ scatter ประมาณเลยครับรอบนี้ โอ้ อีกอุ้ย ได้มาเมื่อกี้ก็เสียอีกแล้วนะ ช่องของเราสร้างมาความบันเทิงนะครับผมมันมวนเด้อครับเบิ้งเห็นมวนเด้ บ่แม่นเขาว่าเบิ้งให้เอาให้เอาบ่แม่นเด้เขาย้ำนะครับสร้างมาเพื่อความบันเทิง มันเป็นเกมสล็อตนะครับ ผู้ใดมักกะเล่นผู้ใดบ่มักกับเบิ้งซื่อๆกับพอครับผม ด่าได้แต่อย่าแรงคอมเมนต์ได้แต่อย่าคอมเมนต์ด่าเยอะ <laughs> มันเสียกำลังใจคนเฮ็ดเด้อครับเด้อเบิ่งให้ม่วนครับเบิ่งให้ม่วนเบิ่งให้ม่วน โอ้ยบ่คูณเลยบ่ได้น้องทำไปแล้วลักหนีออกทางไหนเนาะบาดนี้ มันสิบ่ได้เอาไฟอูดเอาคือเก่าบ่จั่งสิได้อะ มาเลยปึ้ง scatter โหดๆให้พี่หน่อยสิน้องถ้ำ ปึ้งอีก กูย่าอีกเออคูณไปคูณสามแล้ว โอ้ยบ่มา กูย่าเออนี่แหละน้องทำอืมเป็นไง จะเอาไฟสุมบาดเดี๋ยวมาเลยบ่จะเอาไฟสุมต้นเท่านี้ โอ้ยไล่ตายได้ครับ พี่จ๋าเอาไฟสุมนะถ้าไม่ ให้พี่นะ ไฟอูดเอาขึ้นนูนี่ก็ได้ตัวสาวทำมือเธอไหม เออหากินไส้เอ้ยเพื่อให้หน่อยแต่อีกเออน้องทำจังทีนะแม่อีก โอ้ยเอาไปยังดี มาอีกเจแจ็คอะไรก็มาเหอะตอนนี้คิง น้องทำทำเสียววะเนี่ย เปิ้งเอาเปิ้งเอานี่บ่ได้ยังเลย อีกมาอีกลูกสามสิบบาทสิอีกโอ้ย scatter พอเขาเลยว่ารอบนี้ท่านผู้ชมเอ้ย ท่านผู้ชมเอ๋ย scatter ทำไมไม่มาเลย น้องทำเอ้ย แจกแจกน้องทำแจก แจกไอ้เนี้ย อีกดู เอกโอตาไล่เด็ด โอ้ยกูยากเฉยๆไม่เห็นมาเลย น้องทำเอ้ยน้องทำเอ้ย แตกทีหมื่นหนึ่งมีไหม เออมาอีก ขยับขยื่นขยับแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวโอ้ยมีจัดเลย น้องทำทำอะไรกับพี่เนี่ย ทำอะไรเนี่ยน้องทำทำอะไร โอ้ย คือเสียบคือหรอกน้องทำเอ้ยเฮ็ดแบบนี้ อ้ำเอออีก โอ้ย เห็นอยู่บางโดนให้ซ้ำนี่ดีเราเนี่ยเอาไหมดู ดอกไม่ติยัง อีกดู เออสามสิบบาทบูย่าโอ้ยบ่มา นักรบลิ้นคอเนี่ยฮูย่าฮูย่าเนี่ยมา น้องทำไว้น้องทำ มันคงไม่ใช่เวลาของน้องทำหรือเปล่า มันผู้ใดมาเอาไปกว่าเนาะน้องทำเอ้ยคือมิดจัดแต่ห้อง ได้ไหมไม่ได้ต่อเลยครับ บอสักยัดเตอร์สักยัดดากจังเลยมาดู โอ้ย เป็นยังไงเราเนี่ย เราจะกดอีก สี่ครั้งสุดท้ายถ้าไม่อะไรก็ไปแล้วนะน้องทำเริ่มงอนแล้วนะน้องทำนะหนึ่งครั้งครับ สองครั้งครับ สามครั้งโอ้ยครั้งสุดท้ายครับผมโอเคครับผมสำหรับสาวถ้ำเด้อ แต่คงศิลากันเพียงเท่านี้น้องทำอารมณ์บดีเบื้องต้นวันนี้ครับผมเจอกับช่องเก๋ไก๋ไซโค้งสล็อต พี จี นะครับผม ดูเพื่อความบันเทิงสนุกสนานนะครับสำหรับที่นี้สวัสดีครับ